โนนนะครับอะไร อ้าว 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 อะไร ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับอ้าวอ้าว อะไร โอ้โหลูกนี้พลาดนะครับพลาด ช็อตนี้ว่าไง ปิดได้หรือเปล่า
เฮ้ย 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 ว้า
โอ้โหลูกนี้เกมนะครับ เกมไม่เข้าใจกันนะครับ
ว่าแล้วไอ้นวลเสือมาฟังนี้เลย